วันนี้ผมจะมาตัดใบกล้วยนะครับ เอาไปเล่น
เอาไปเล่น โดนทุบแน่ค่ะ
เอาไปเล่น เอ่อ อะไรดีก็ไม่รู้ครับ
เอามาทำปืน
ใช่ครับ มาทำปืน นี่ครับ วิธีทำ เอาใบออกก่อนนะครับ
มีดมือนะคะ นิ้วค่ะ ไม่เอานิ้ว
ระวังนิ้ว ระวังมีดบาดด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยครับ
นิ้วขาดเหมือนกันเลยค่ะ
สองด้านเลยนะครับ
นิ้วค่ะ นิ้วด้วนสองด้านเลยนะคะ
นี่นะครับจากนั้นแล้วก็มาตัด กะระยะเอาเองนะครับ
มือค่ะ นิ้วค่ะ นั่นค่ะ ห้าค่ะ
อยากดูเอาเองนะครับว่าอยากได้อะไร
อยากได้นิ้วไหนคะ
นี่ครับเคยได้แบบนี้ แล้วนะครับ แล้วก็มา ตัด
มาบั้งมันค่ะ
ส่วนท้ายตรงนี้นะครับ
ตัดทำไมอ่ะ
มันกว้างเลยครับ เข้าใจไหมครับ
โอเค
คุณเป็นหน้าที่ถ่ายก็ถ่ายครับ
มาจี
นี่นะครับ ลอกออกให้หมดเลยนะครับ
จิ้มแหละ
ลอกให้หมดเลยนะครับ
จิ้มแหละ
นี่ครับ ตรงที่เหลือๆแล้วก็ตัดออก
ตีตี นี่นี่เขาเล่น
นี่นะครับ ให้ได้นี้
สั้นแล้วค่ะ ไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็เรามาตัดส่วนท้ายกันก่อนนะครับ นี่
ทำยังไงคะ ขอดูหน่อยค่ะ
ทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ ทำอย่างนี้ครับ เอามีดสอดเข้าไปครับ จากนั้นเราก็ดึงออก
ระวังนะคะ
แล้วก็เราเอานิ้วพับไว้ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ก็ดึงขึ้นครับ นี่ครับ ให้ได้ลักษณะนี้
โอเค
แล้วก็ปิดลงครับ
อันเดียว
แล้วก็
นัดเดียวค่ะ
ก็
มือนะคะ
ตรงนี้ครับ อืม มันจะ ยากนิดนึงครับ แต่ว่าต้องระวัง
นิ้วด้วนด้วยครับ
ระวังเอานิดนึงครับ
ระวังนิ้วด้วย ยางกล้วยกัดไข่ค่ะ
นี่นะครับ แล้วก็ได้ลักษณะนี้ แล้วก็ทำไปหลายๆอันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ
นี่นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ ให้ดูสิ อ้ายิงแล้วค่ะ <laughs>
ดูนะ
นี่นะครับ เราก็ได้ลักษณะแบบนี้เป็นที่เรียบร้อย
ยิง เออ
นี่ครับ แล้วก็
ดูสิคะ ปืนอะไรคะแบบนั้นเหมือนไม้กวาดเลยค่ะ ยาวมาก
นี่นะครับ ดู เราจะมายิงแม่กันนะครับ
เฮ้ย
นี่นะครับ
อ้า ปืนหักแล้วค่ะ เวรกรรมค่ะ จะยิงแม่นะคะ
นี่นะครับ
เฮ้ยหักเลย
ดูนะครับ ยิงมาแล้ว
หักเลย
ปืนหลุดแล้วค่ะ เวรกรรมค่ะ
เพิ่งทำเมื่อกี้
เดี๋ยวผมจะมาทำอีกแบบนึงนะครับ เอาแบบสั้นๆเลยนะครับ
ไม่ ไม่เอาแล้วค่ะ เสร็จแล้ว สั้นๆ นี่แบบ อุ้ย
โอ้โทษโทษ
เออ
ไม่เอาอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่ง
เอายิง
เออ
อ่ะบ๊ายบาย
มา อีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่ง
บ๊ายบาย จบคลิปแล้วค่ะ
ยังยังยัง
คลิปสั้นๆค่ะ คลิปสั้นๆ
นี่มีอีกครับ
โอเคแค่นี้เลยค่ะ บ๊ายบาย